เอาละครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงน้องจินตลาหรือว่าน้อง Mercuria ของเรานะว่า skill น้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็น้องเนี่ยเป็นสายไหนเล่นยังไงก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปรู้จักกับน้อง Mercuria กันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าที่โดยรวมของน้อง Mercuria กันก่อนเลยนะที่จริงเนี่ยน้อง Mercuria เนี่ยเป็นได้หลายอย่างเลยนะครับก็คือเป็นตัว ดี พี เอส เนาะหรือว่าลบล้างสถานะของศัตรูนะครับเป็นพวก positive stat แล้วก็ stat up อะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนน้อง Mercuria เนี่ยลบล้างหมดเลยแถมน้องเนี่ยยัง buff เพื่อนได้ด้วยนะครับเป็น crit rate กับความเสียหายนะครับแล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือการเพิ่มดาว skill นะครับแล้วก็หน้าที่ต่อไปก็คือเป็น healer ได้ด้วยนะก็คือแบบ นี่เป็ดหรือเปล่าเนี่ยทำได้หลายอย่างเหลือเกินนะครับก็มีประมาณนี้สำหรับหน้าที่โดยรวมๆของน้องนะเดี๋ยวเราไปขยายอีกทีใน skill นะครับเอาละครับหัวข้อต่อไปเนี่ยเรามาพูดถึงหัวข้อ Insight ของน้องเลยนะเริ่มจาก Insight หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเมื่อเข้าสู่การต่อสู้เนี่ยจะได้รับ stack ที่ชื่อว่า Comic Energy นะครับแปด stack เนาะเป็นเวลาสอง turn นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนในทีมร่ายการ์ด skill หนึ่ง สอง สามนะครับจะได้รับ Comic Energy เนี่ยสอง สาม สี่ stack นะครับตามระดับของการ์ดเลยเนาะและไอ้ stack Comic Energy เนี่ยก็คือสามารถเก็บได้สูงสุด ยี่สิบห้า stack นะครับอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเมื่อเข้าสู่การต่อสู้แล้วเนี่ยสำหรับพันธมิตรของเรานะครับที่มีธาตุธรรมชาตินะเราจะได้รับ Moxie บวกหนึ่งนะครับก็คือน้อง Mercuria เนี่ยจะได้รับ Moxie บวกหนึ่งเนาะจะได้รับสูงสุดที่สาม Moxie นะครับผมไอ้ธาตุธรรมชาติเนี่ยก็คือพวกธาตุพืชธาตุ beast ธาตุหินธาตุ star อะไรแบบนี้ครับอันนี้คือธาตุปกตินะที่เขาหมายถึงต่อไปนะครับ Insight สองเนาะก็เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ เอ ที เค เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะส่วนต่อไปนะครับ Insight สามเขาบอกว่าเมื่อในแต่ละ turn หากมี Comic Energy เก้า stack ขึ้นไปเนี่ยจะมอบ crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้แก่ทุกคนในทีมหนึ่ง turn เลยนะแล้วก็เขาบอกว่าหากมี สิบหก stack หรือมากกว่านั้นเนี่ยจะมอบความแรง skill บวก ยี่สิบ นะครับให้แก่ทีมเป็นเวลาสอง turn เลยแล้วเขาบอกว่าเมื่อสิ้นสุดนะครับหากพันธมิตรร่ายการ์ดระดับสาม สองครั้งขึ้นไปในรอบนั้นนะ Moxie ของน้อง Mercuria นะครับจะบวกหนึ่งก็คือให้น้องกด ulti ได้บ่อยขึ้นนั่นแหละนะครับจาก Insight นี้เนาะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Cosmic Energy กันก่อนเลย Cosmic Energy เนี่ยจะนับเป็นสถานะ buff Force Field นะเขาบอกว่าในแต่ละ stack นะครับจะมอบความเสียหายเนี่ยบวกสองให้แก่พันธมิตรทั้งหมดเลยนะแล้วก็สามารถ stack สูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้า ครั้งนะครับโดยแต่ละกองเนี่ยจะมีเวลาจำกัดนะแล้วก็ไม่สามารถลบล้างได้นะครับก็มีประมาณนี้สำหรับหัวข้อ Insight นะเอาละครับต่อไปนะมาอยู่ในหัวข้อ skill นะครับเริ่มจาก skill แรกนะครับนั่นก็คือ Lethal Soul นะ skill เนี้ยเวลากดใช้นะครับจะสร้างความเสียหาย Mental Damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับและฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีมที่มี เอช พี น้อยสุดการ heal เนี่ยจะคิดตาม เอ ที เค ของน้อง Mercuria นะครับคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เขาบอกว่าแต่ละระดับการ์ดสอง สามในพื้นที่ เอ พี เนี่ยจะสร้างความเสียหาย Mental Damage เพิ่มขึ้น สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน สอง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในพื้นที่ เอ พี ก็คือเวลาเรากดใช้สกิลไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางหน้าจอนั่นคือพื้นที่ เอ พี นะครับก็คือถ้าเราใช้การ์ดระดับสองหรือว่าสามดาวเนี่ยจะได้ Mental Damage เพิ่มเติมสามสิบแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นต่อไปนะครับเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Self Focusing นะซึ่งกดสกิลแล้วเนี่ยจะมอบอัตราคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่พันธมิตรทั้งหมดเลยนะเป็นเวลาสอง turn นะครับไออัตราคริตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราอัพการ์ดดาวไปเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะเอฟเฟกต์ต่อไปเขาก็บอกว่าได้รับสี่ stack Cosmic Energy นะเพิ่มเติมให้แก่ตัวเองนะครับเป็นเวลาสอง turn นะก็มีประมาณนี้นะครับเพิ่มอัตราคริให้เพื่อนแล้วก็เพิ่ม stack Cosmic Energy นะต่อไปเป็นสกิล Ultimate นะครับเวลาเรากดใช้สกิลเนี่ยจะล้างสถานะ Stat Up และ Positive Stat แบบสุ่มเอฟเฟกต์ของศัตรูทั้งหมดนะจากนั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหาย Mental Damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูนะครับแล้วก็มอบสถานะ Rank Up ให้แก่ทีมสอง turn เนาะไอสถานะ Rank Up เนี่ยก็คือหากการร่ายคาถาอยู่ภายใต้การคำนวณระดับระดับจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคะแนนนะครับก็คือไม่ว่าจะอยู่ข้างล่างหรือว่าข้างบนเวลาเรากดใช้การ์ดไปแล้วเนี่ยมันก็จะนับหมดเลยเนาะดาวจะเพิ่มมาหนึ่งดาวนะครับโดยวงเล็บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโดยผลกระทบจากคาถานะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงเนาะประโยคนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราเพิ่ม rank การ์ดมาแล้วเนี่ยดาวเราก็จะเพิ่มใช่ไหมแต่ว่าความสามารถก็จะไม่เปลี่ยนนะครับสมมุติว่าเราร่ายการ์ดหนึ่งดาวไปมี damage อยู่สิบใช่ไหมเราได้รับการเสริมจากสถานะ rank up ไปเนี่ยการ์ดที่เราร่ายเมื่อกี้ก็จะเป็นสองดาวนะครับแต่ว่า damage ยังเป็นสิบอยู่อ่าทุกคนเข้าใจใช่ไหมก็คือแค่เพิ่มดาวเฉยๆแต่ว่าเอฟเฟกต์แล้วก็ damage อะไรจะไม่มีผลนะครับแค่เพิ่มตัวดาวของการ์ดสกิลเฉยๆนะและทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเราจะเอาสกิลเนี่ยมาเพื่ออะไรที่จริงเนี่ยเอาไว้เสริมจาก Insight สามของน้องเนาะที่บอกว่าเวลากดใช้การ์ดสกิล rank สาม สองครั้งขึ้นไปเนี่ยก็จะเพิ่ม Moxie ให้น้องหนึ่งนะครับก็จะไปเสริม Insight ในลักษณะนี้ด้วยเนาะหรือว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่สกิลของน้องนางเงือกเนาะให้ทุกคนโฟกัส Song of Passive ตรงนี้นะครับตรงบรรทัดนี้เขาบอกว่าเมื่อโจมตีด้วยการ์ด rank หนึ่ง สอง สามเนี่ยจะ deal damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปบวกได้ครับเพราะว่าเงื่อนไขก็คือแค่ใช้การ์ด rank เฉยๆและ damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือข้างหลังนี้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมถ้าเป็นเอฟเฟกต์ประเภทเนี้ยสามารถใช้กับ buff น้อง Mercuria ได้ครับต่อไปนะครับมาอยู่ในหัวข้อ Portray ของน้องนะที่เลเวลหนึ่งนะครับเขาจะเสริมความสามารถที่ Insight นะเขาบอกว่าหลังจากจบ turn เนี่ยหากพันธมิตรร่ายการ์ดสองดาวสองครั้งขึ้นไปเนี่ยน้อง Mercuria จะได้รับ Moxie บวกหนึ่งนะครับจากเดิมเนี่ยเราต้องร่ายการ์ดระดับสามนะก็ถือว่าเป็น Portray ที่ดีมากๆเลยนะครับควรมีอย่างยิ่งเลยนะ Portray นี้เนาะใครอยากเล่นน้อง Mercuria ได้ยืดหยุ่นแล้วก็เล่นง่ายขึ้นมากๆเนี่ยผมแนะนำเลยครับ พี หนึ่ง คุ้มที่สุดแล้วต่อไปนะครับเป็นเลเวลสองเนาะก็จะเพิ่มในส่วนของ Insight เหมือนกันนะก็บอกว่า cri dam นะครับจะเพิ่มขึ้นเนาะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความแรงการ์ดจะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก Insight สาม นะครับ ต่อไปที่ Level สาม นะก็บวก Insight อีกแล้วเนาะเขาบอกว่าสถานะ Cosmic Energy เนี่ย stack นะครับจะเพิ่มเป็น สามสิบ เนาะจากเดิมเป็น ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ดี เอ็ม จี ที่ในแต่ละ stack ให้มาเนี่ยจะเพิ่มเป็น สองจุดห้า เนาะจากเดิมเป็น สอง นะครับ ต่อไปที่เลเวลสี่นะเขาบอกว่าจะเพิ่มความแรงของ ulti นะครับจาก สี่ร้อย เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เพิ่มมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจากนั้นนะครับจะขยายสถานะ Rank Up นะครับไอสถานะ Rank Up เนี่ยจากเดิมอยู่ สอง turn เนาะถ้าปลด Portray นี้ก็จะกลายเป็น สาม turn นะครับประมาณนั้น ต่อไปนะครับที่เลเวลห้าเนาะเขาจะไปบวกที่ Insight นะครับเขาบอกว่าขยาย Cosmic Energy นะครับบวกหนึ่ง turn เนาะจากเดิมเป็น สอง turn นะครับก็จะกลายเป็น สาม turn ถ้าปลดเลเวลห้าเนาะจากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายในแต่ละ stack ของ Cosmic Energy เนาะจาก สองจุดห้า นะครับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งแบบโคตรดี คือสำหรับตัวน้อง Mercuria เนี่ยยิ่งปลดยิ่งดีนะครับแต่ว่าใครอยากได้น้องแล้วก็คุ้มจริงๆเนี่ยก็ พี หนึ่ง พอละนะครับประมาณนี้นะในส่วนของหัวข้อ Portray เนาะในส่วนของ Resonance ของน้องเนี่ยผมได้ทิ้งไว้ใต้ description แล้วนะครับหรือว่าใต้คลิปนั่นเอง ทุกคนสามารถไปจัดตามเลเวลของตัวเองได้เลยนะ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็จัดเลยครับผมทุกคน ต่อไปนะครับเป็นหัวข้อ Psychube ของน้องเนาะซึ่ง Psychube ที่แนะนำ Psychube แรกเนี่ยก็เป็น Psychube ประจำตัวของน้องนะครับนั่นก็คือ Starlight Wellspring นะซึ่ง Psychube ชิ้นเนี่ยจะบวกความแรง Ultimate นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวกไปเรื่อยๆถ้าเราอัพเวลนะครับส่วนเอฟเฟกของ Psychube ชิ้นเนี่ยก็คือหากผู้สวมใส่มีสถานะ Stat Up แล้วก็ Force Field พร้อมกันเนี่ยจะได้รับอัตราคริ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับและเขาบอกว่าเมื่อโจมตีหากธาตุผู้สวมใส่เป็นธาตุแสงหรือว่าธาตุมืดเนี่ยทุกครั้งที่มีการร่ายคาถา buff หลายตัวนะครับความแรงการ์ด skill จะบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ความแรงของ ulti เนี่ยจะบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสามารถซ้อนทับกันได้สี่ stack นะก็ถือว่าเป็น Psychube damage จ๋าๆเลยนะครับแล้วก็น้องเนี่ยเน้น ulti ด้วย ulti น้องแรงมากๆเลยนะส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเอาเป็นสายโจมตีนะครับ Psychube นี้ตอบโจทย์จัดๆ Psychube ชิ้นต่อไปที่แนะนำเนาะก็สายโจมตีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Balance Piece เนาะซึ่ง Psychube Balance Piece เนี่ยก็จะให้เป็นความแรง ultimate นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราอัพเวลส่วนเอฟเฟกของ Psychube ชิ้นนี้ก็คือเมื่อผู้สวมใส่โจมตีถ้าธาตุของผู้สวมใส่เนี่ยไม่ได้แพ้หรือว่าชนะธาตุนั้นของศัตรูเนี่ยจะสร้าง ดี เอ็ม จี นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเขาบอกว่าถ้าธาตุของผู้สวมใส่เป็นธาตุสปิริตเนี่ยหรือว่า Intelligence เอฟเฟกนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้องเป็นธาตุมืดใช่ไหมก็ได้ไปเลยครับเต็มๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปมาเอาใจสาย heal บ้างนะครับก็แนะนำให้เป็น Her Second Life เนาะ skill ชิ้นนี้จะให้เป็น เอ ที เค สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเอฟเฟกของ skill ชิ้นเนี่ยก็คือหลังจากที่ผู้สวมใส่ใช้การ์ด Ultimate แบบกลุ่มแล้วเนี่ยจะ heal เพื่อนทั้งทีมนะครับคิดเป็น เอช พี บวก เอ ที เค ผู้สวมใส่คูณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือถ้าใส่ skill ชิ้นนี้ ulti น้องก็สามารถ heal เพื่อนได้นะครับยิ่งถ้าน้องมี Portray หนึ่งเนี่ย ulti จะได้ง่ายขึ้นเนาะก็สามารถ heal เพื่อนได้รัวๆแถมยังมีการ heal เพื่อนจากการ์ด skill อีกด้วยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลย skill ชิ้นนี้ถ้าเลือกน้องไปเล่นสาย heal นะต่อไปเป็นหัวข้อสรุปตัวละครแล้วนะครับถามว่าตัวละครนี้ดีไหมส่วนตัวผมคิดว่าเฉยๆนะไม่ได้ไปเล่นกับตัวละครที่มีความสามารถกับ rank skill เนี่ยก็คือแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแถมส่วนตัวผมคิดว่าน้องเนี่ยต้องเปิด พี หนึ่ง ถึงจะดีเนาะเพราะว่าน้องจะได้ใช้ ulti ได้ ง่ายๆนะครับซึ่งผมมองว่ามันแพงเกินไปสำหรับตัวละครหกดาวแต่แล้วแต่คนชอบนะถ้าใครอวยน้องเนี่ยผมแนะนำให้เปิด พี หนึ่ง จริงๆนะครับน้องเนี่ยจะได้ ulti ได้บ่อยๆเนาะ damage น้องก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะที่ผมพูดว่าอยากให้เปิด พี หนึ่ง มากๆเพราะว่ามันสะดวกขึ้นจริงๆนะครับแต่ถ้าใครยังลังเลว่าเฮ้ยน้องดีหรือเปล่าจะเปิดน้องดีไหมเนี่ยผมว่าเฉยๆนะถ้าไม่ได้อวยมากก็ข้ามไปก่อนไปเปิดตู้หน้าก็ได้ครับก็มีประมาณนี้เนาะก็แล้วแต่คนละกันว่าชอบหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมขอคอมเมนต์น้องประมาณนี้ละกันเอาละครับก็จบไปแล้วนะกับคลิปสรุปตัวละครน้อง Mercuria นะทุกคนชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับหรือว่าใครสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับไม่ว่าจะงงหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมตอบให้หมดเลยส่วนวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เจอปืนครับ